เอาละครับผมสวัสดีทุกช่วงเวลานะครับมีการอัปเดตนะครับผม OpenSea นะครับผมจริงๆแล้วมันอัปเดตสักพักแล้วล่ะยังไม่ได้เข้ามาทำนะครับผมคือที่การสร้างนะครับผมในส่วนของ OpenSea เนาะ รูปแบบในการสร้างเนี่ยมีการปรับเปลี่ยนนะครับผมจากเดิมเนาะที่เราสามารถสร้างได้ แบบฟรีๆโดยไม่เสียตังค์อะไรสักบาทเลยนะครับผมปัจจุบันนี้นะครับผมจากหน้า OpenSea ปกติเนาะเราสามารถที่จะไปหน้าสตูดิโอนะครับผม แล้วก็เราสามารถ create ได้นะครับ ซึ่งมันมี 2 ส่วนนะ Mint NFT นะครับผมเป็น Clear Collection Mint นะครับผมเป็น Collection แต่ละ Collection นะครับผมผ่านทางตัว wallet ของเรานะครับผมหรือเป็นตัว drop collection ออกมานะครับผมใน NFT Collection นะครับผมซึ่งเป็น order to limit นะครับผมซึ่ง 2 อันนี้ต่างกันยังไงนะครับผม โดย supply นะครับผมคือสมมุติเราลงไป media อันนึงใช่ไหมครับผมแล้วเรา clear collection อันนึงใช่ไหมเราก็จะได้แค่ ตัวเดียวนะครับผมแต่เราสามารถใส่ supply ได้ไม่จำกัดนะครับผมซึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจอยู่อันหนึ่งนะครับผม ซึ่งตัวในส่วนของ การสร้าง NFT แต่ละอันนะครับผมซึ่งมันก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรขนาดนั้นเนาะแต่อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งนะครับผมที่น่าสนใจนะนี่คือ Mint NFT แต่ละอันนะนี่คือ Drop Collection นะครับผมซึ่ง drop เป็นรัวๆเลยนะครับผมทีเดียวเลยนะนี่โลโก้นะครับผม แล้วก็ Simple ของ token นะครับผม Collection Name นะใส่ Collection ไปว่าคืออะไรนะครับผม Polygon กับEthereum นะครับผมซึ่งมีส่วนต่างที่เพิ่มขึ้นมาใน cost นะครับผมคือ 33 ดอลลาร์นะครับผมซึ่งอันนี้ค่อนข้างน่าสนใจเนาะแล้วก็มี Advanced Setting นะครับผมที่เพิ่มเข้ามาจากเดิมนะครับผมซึ่งถ้าคุณใช้ตัว Standard Contract หรือ Proxy Contract นะครับผมจะแตกต่างตรงไหนครับ คุณจะเห็นตัว Estimate Cost Deploy Contract นะครับผม 32 ดอลแต่ละครั้งนะครับผมแต่ถ้าเป็น Polygon นะครับผมคุณจะเสียประมาณ 0.02 นะครับผมประมาณนี้นะฮะซึ่งมันถูกกว่านะครับผมแต่คนนิยมน้อยกว่านะนี่ก็ความเป็นจริงอย่างหนึ่งนะที่เกิดขึ้นนะครับผม ถามว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างล่ะในการทำงานนะครับผมซึ่งตอนนี้ผมยังไม่ได้อธิบายทั้งหมดให้ละเอียดนะครับผมแต่เอาแค่คร่าวๆก่อนแล้วกันนะครับผมก็คือตอนนี้เนี่ย OpenSea มีการปรับเปลี่ยนนะครับผมนโยบายนะครับผมในการสร้างนะครับผมในการใส่บางอย่างลงไปนะครับผมก็ มันก็จะไม่ง่ายไม่ง่ายเหมือนเมื่อก่อนนะครับผมเนี่ยจะมี cheaper นะครับผม deploy ต่างๆนะครับผมนี่คือ collection ของคุณอันแรกไหมนะผมก็ใส่เข้าไปนะครับผม แล้วก็ใส่ name collection นะครับผมใส่สามารถ add trail ได้นะครับผมว่าขนาดไหนนะก็ create ออกมานะครับผม ซึ่งโดยส่วนตัวแล้วนะครับผมถ้าคุณอยากลองเริ่มต้นนะครับผมใน OpenSea เนาะผมก็อยากจะแนะนำว่าถ้าเป็นไปได้นะครับผมก็อยากจะให้มองเป็น ราคาที่ถูกลงมาหน่อยนะครับผมไม่ใช่ ลงไปเต็มๆโดย Ethereum นะครับผมถ้าเป็นแรกเริ่มเริ่มต้นนะครับผมอาจจะ เสี่ยงเกินไปนะครับผมสำหรับการ deploy contract ของทั้งหมดนะครับผมซึ่งอันนี้ผมไม่ได้อธิบายทั้งหมดโดยละเอียดนะครับผมเอาแค่คร่าวๆก่อนนะ เดี๋ยวมาทำต่อในคลิปหน้าครับผมไว้เจอกันสวัสดีครับ